สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่ๆของตัว Samsung Galaxy Z Flip สี่ รุ่นใหม่ของเรานะคะ ฟีเจอร์ที่เหมาะการใช้งานสำหรับลูกค้านะคะที่เป็นสายคอนเทนต์หรือสายรีวิว สาย vlogger ตัวนี้แนะนำเลยนะคะเป็นฟีเจอร์เฉพาะตัว Z Flip สี่เท่านั้นนะคะ
หมายเลขเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์กรุณารอรับ บริการที่ Service Zone
เป็นการ ถ่ายภาพแบบฟีเจอร์ของ Flash Camera นะคะ
พนักงานกำลังเข้าไปให้บริการค่ะ
เป็นการใช้งานถ่ายภาพโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องใช้ ขาตั้งกล้องหรือว่าบุคคลอื่นให้มาถ่ายภาพให้เรานะคะ เพียงแค่เรางอตัวเครื่องนะคะ เก้าสิบ องศาหรือว่าองศาที่เหมาะสมเราก็สามารถถ่ายได้แล้วนะคะ โดยที่ตัวนี้ค่ะเหมาะมากสำหรับคุณลูกค้าที่ไปไหนคนเดียวไปเที่ยวคนเดียวนะคะ เพียงแค่เราตั้งตัวเครื่องงอเครื่อง ให้เหมาะสมกับการถ่ายภาพของเราแล้วก็สามารถถ่ายแล้วได้แล้วนะคะ หรือว่าอีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะ ก็เป็น Flash Camera เหมือนกัน เวลาเราจะถ่ายวิดีโอนะคะ ตัวนี้ก็แค่งอเครื่องนะคะทำให้การถ่ายวิดีโอหรือถ่ายภาพของเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ คุณลูกค้านี่หรือเลือกอย่างนี้เนาะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งนะคะที่เหมาะมากกับสายทำคอนเทนต์หรือว่าสายไปเที่ยวต่างๆนะคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นฟีเจอร์ของตัว Dual Preview นะคะ เพียงแค่เราเข้ามาที่ตัวกล้องนะคะ คุณลูกค้าแล้วเราก็เลือกกดตรงนี้ โดยที่เราเนี่ยสามารถถ่ายภาพโดยเห็นข้างหลังได้ด้วยนะคะ อย่างนี้หรือว่าข้างหลังเนี่ยเราสามารถปรับให้เป็นเลนส์วายได้เพียงกดสองครั้ง อ่า เราก็จะเห็นแล้วว่า ถ่ายภาพบุคคลอื่นๆเนี่ยเป็นยังไง บุคคลที่อยู่หน้ากล้องก็จะเห็นเข้ามาด้วยแล้วเราก็จะเห็นผ่านตัวกล้องที่ถ่ายของ Galaxy Z Flip ด้วยนะคะ ฟีเจอร์นี้ก็จะเรียกว่าฟีเจอร์ Dual Preview นะคะ ยังไงวันนี้ฝากไว้ด้วยนะคะ สอง ฟีเจอร์ก็คือตัว Flash Camera นะคะ การถ่ายภาพโดยงอเครื่องนะคะ แล้วก็อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือตัว Dual Preview นะคะ เห็นได้ทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังทั้งสองกล้องเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ